นี่แหละเป็นคนที่รู้จักวัดรู้จักคนเฒ่าคนแก่
อืม
บางคนไม่เข้าไม่อะไรแล้วโอ้ยไม่รู้ว่า
โอ้ยผมว่า
เอาเรียนมาบางคนก็สวัสดีครับ
อืม
ดีครับ
บางคนก็ไปไกลมาไกลคนกูก็ไม่รู้กับคนแก่
อ้าว
อ้าว
ใช่ไหม
ไม่ได้แล้วงั้นไม่ได้แล้วว่ามึงไม่แก่มากให้มันรู้ไป
อืม อืม
อืม
วันหนึ่งมันก็ต้องแก่
ได้
ไม่ต้องเกลียดไม่ต้องอะไรหรอกคนแก่นะเขาเรื่องมา
สรุปอิ่มกันหมดเลยเหลือผมอยู่คนเดียว
อิ่มแล้วกินกันมาตั้งนานแล้ว
อืม
กินนานแล้วลูก
กินกินกินให้อิ่มลูกให้คิดถึงไปถึงกรุงเทพอยู่สาม
อืม
โอ้เดี๋ยวจะไม่กลับเลย
วิดีโออันนี้จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกตลอดชีวิตเลยมันถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ อืม
อัดวิดีโอไว้น่ะ
ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเนี่ยเอาไว้เอาไว้สำหรับ
โอ้
ถึงแล้วก็มาเปิดดู
ทำทำ
เอาไม่คือ
แซ่บ
ได้เนี่ยแหละเทของแล้วก็กลับแล้ว
กินไหมกินอ่ะเป็น
ว่า
อ๋อครับ
อะไรพี่เอามาถ่ายอะไร
อัดวิดีโอ
อัดวิวทำไม
ซื้อไปพวง
นี่เอาให้แล้วเหรอ
อัดมาเดี๋ยวอัดพี่ออฟบ้างมา
เอาเมื่อกี้เอาไปยังแหนมเอาไปยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาแล้ว หนูแหนมหน่อยแหนมอร่อย
ห้าสิบบาทสองพวงก็ร้อยเดียวเอง
อืม
ทำไมไม่เอาสองพวง
อุดหนุน อุดหนุนป้า
พวกแม่แม่หน่อย
แหนมหมูเหรอครับ หมู
เอามาอีกพวงหนึ่งเลย
เป็นแหนมแล้วเป็นแหนมแล้ว
เอาพวงให้ได้ถึงร้อยเลย
แหนมแหนมป้าแหนมหมู
พวงเลยเป็น
แหนม
ก็ไม่รู้เอาเลือกเอา
แหนมอะไรพล
แหนมหมู
อันนี้ไม่เอาไม่ใช่
หมูใช่ไหม
อ๋ออันนี้ของแถมอ๋อไม่ใช่
แหนมหมูผมเอาสองพวง
<laughs> มันเหลือแค่สองลูก เอามาอีกห้าสิบ
ไปภาคใหญ่ภาคกันนั้นเบิ่งหลงกินให้ยา
เอากินกินกินลูกนะคนไม่ก็
ส้มเชียงคานเมืองของโบราณ
ติดใจอร่อยเอาข้าวเหนียวกินด้วยมันค่อยไม่ร้อนท้อง
วิธีพื้นบ้าน
ข้าวเหนียวไม่อดไม่อยากที่นี่มีนาน
ลอยน้อยพอดีอะอิ่มพอดี
เลย
ไม่มี
มีนาน
เรากินข้าวปุ้นอยู่
ที่
นี่ไงมาแล้วทั้งที
มี
อันนี้หมด
ไม่ไปซื้อของไปฝากยาย
ไม่มีที่
เอออันนี้ใส่พุ่น
ฝากแม่
เนี่ย
แต่ทิ้งยังไง
จ่ายตังค์ยัง อืมเดี๋ยวแป๊บนะกำลังจ่ายอืม
เอาอีกห้าสิบบอกลูก
เออธนาคารอยู่กับลูกไปเอามาให้แม่นี่ก็ได้
เอาอีกห้าสิบเดี๋ยวป้ามันดีเด้อ ป้ามันดีเด้อ
บ้าน
อันนี้ของเราสองอันเลยใช่ป่ะ
เนี่ยกินไปก็เกินแล้วเนี่ย
เออร้อย
เกินจากที่ซื้อเนี่ย
เกิน
หนึ่งลูกเรา
อืม
คนบ่ใส่คนที่เอาใส่อันเดียว้กันนะ
โอ จะบอกว่าอร่อยนะ
อืม
อร่อยครับอร่อยครับ
แล้วทีมเลยหรือยัง
ชิมแล้วครับ
มันเหนียวข้าวใหม่
ข้าวใหม่ด้วย
ข้าวใหม่ข้าวใหม่
หอม
นุ่มเหนียวนุ่ม
นิ่มดี ทีนี้นะเขาไม่ค่อยสนใจกับข้าวเจ้าหรอกถ้าว่าขึ้นบ้านก็กินข้าวเหนียว
อืม มากจริงครับไม่น่าถึงอายุยืน
อืม
ผมกลับไปบ้านผมก็กินข้าวเหนียวแล้วเนี่ยข้าวสวยมันกินไม่ดี
ข้าวเผ็ดแล้วกินนั่นน่ะกล้วยในสี่อาทิตย์นะกินนะ
กล้วย
กล้วยอ๋อ
กินได้เลยลูกกล้วย
เอา
สุดยอด
เอาเชือนเนี่ยเชือน
ไอ้ของอย่างเงี้ยนะ
ตัวเธอ
เนี่ยเพื่อนในเฟซก็คือตรงเนี้ย
อุ้ย
อ๋อไอ้นี่เอง
เนี่ย เฮเดเนี่ย
เพเดอ่ะ
เพื่อน
ปากท้องทุกมื้อเลย
เพื่อนในเฟซเนี่ย เพื่อนเราในเฟซ
เออตกใจ จะกระเทงอ่ะวิ่งวิ่ง
มีเมื่อวันที่แปดจากเมื่อวันที่แปดมาครับ
วิ่งดิเอวิ่งดิ
เมื่อย
วิ่งดิเอวิ่งดิ
ที่แปดมาวันเดิม
หึ
มาเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอบ้างอยากเก็บ
เขาก็
ห้าสิบเป็นแหนมอร่อยนะ
กลับมา
แต่มันสดเลยป้าเขาทำกันเอง
นี่คือ
โอท็อป
อ่าวิดีโอนะเนี่ยวิดีโอ
ด้านเนี้ยติด
มาเชียงคานสนุกไหม
นี่นี่เหรอ
ภูกระดึงสนุกไหมคะ
สนุกดีโอสนุกมาก
<laughs>
ดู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 น่องขา ดูได้จากน่องขาที่เพิ่มขึ้นและ
รู้สึกว่าจะใหญ่โตขึ้นประมาณสองเท่านะครับ
พี่ออฟเหนื่อยไหม
ทรหดจริงๆ
นึไม่เหนื่อยแต่เมื่อยปวดล้า
ไหนขอดูน่องขาหน่อย
โอ้โหมาสมรักเลยครับ ตอนนี้บัวขาวแล้ว
จากที่ตอนมาเป็นสมรักนะคะพอลงจากภูกระดึงเท่านั้นแหละ
อย่างนี้เลยครับ
เต็มเลยหน้าธนาคารอ่ะ เอ
เสียดายอ่ะ
อ กิน อะไรหมูอ่ะหมูย่างหมูอะไรก็กินเหล้ากินเบียร์กัน
แคบหมูไง หาหมู
เมื่อคืนเนี่ยจนถึง
อืม
ขอชิมบ้าง
ตีหนึ่ง
พอรับเลือกพอรับได้ได้นะโบลักสีแดงนี่นะ
นะ
แดงเนี่ยเออได้ได้
ยกโป้เนี่ย
อื ม
อยากฟังเพลงอะไรพูดมา
แต่
ร้องให้ฟังก็ได้
เขาจะร้องเพลงให้ฟังอยากจะฟังเพลงอะไร
เป็นดารา
แม่อยากร้องเพลงอะไรให้ฟังร้องเลย
เพลงที่แม่ชอบอ่ะเพลงที่แบบร้องแล้วแบบที่แบบติดอันดับหนึ่งชอบอยู่แล้วเพลงนี้
อันอันดับเหรอเออ อันดับหนึ่งก็บึ่งน้ำโขงไงลูก
เออเดี๋ยวชอบชอบอยาก
เป็นยังไงครับ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้เนี่ย
ไม่เคยฟัง
นี่ค่ะ
เออ
อยากได้อันที่มันเกี่ยวกับแม่น้ำโขงไม่ก็
แล้วก็
เอ่อเชียงคานอ่ะมีไหมมีเพลง
เหมือนมาก
มีมีมีเพลงเชียงคานก็มี
แบบเกี่ยวกับเชียงคานไหม อืมอืม
นี่วัดนี่ก็มีเพลงวัดเนี่ย
จะได้ไป ไปหาฟัง
อยากฟัง
เพลงวัดศรีคุณเมืองเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อืมเอามาหนึ่งหนึ่งเพลง จัดมาหนึ่งเพลง
เนี่ยเสียงเพราะเนาะ
เสียงเพราะ
จัดมาหนึ่งเพลง
แม่
เขาอยากฟังเพลงวัดศรีคุณเมืองเรา
จัดให้ลูกหนึ่งเพลงอยากฟังอ่ะ
มีเพลงประจำวัดด้วยครับ
มี
โอ้สุดยอดเลย
เนี่ย ศรีคุณเมืองดาวคะนองไงลูกเนี่ยเพลงเนี้ย
แม่จ๋าขอหนึ่ง
ไม่เคย
จำเนี่ย
เพลง
เอาเอาเอายายหงวน
ร้องไม่ได้เดี๋ยวนี้แม่
เอาลองด้วยกัน
เหรอเราเราด้วยกัน
แม่เขินแม่เขิน
นี่ก็ได้น่ะนะ ตบมือให้
ได้หมดนั่นแหละทุกคนแหละ
เอาแม่
ร้องกันมาดิต่อไม่
เอา
อ่ะ
ให้โลกเขาลือ ขึ้นชื่อว่าสีคุณเมือง ใครจะลำแล้วก็เชิญ เราไม่เหมือนหน้านี้ ด้วยความสามัคคี ยินดีด้วยกันลำวง
อร่อย
เขาลำวง
อ๋อ แล้วจะมีเป็นนี่กับเป็นเพลงวง
เออลำวงอ่ะ
อือหือ
ลำไปก็นั่นน่ะ
ลำวงพื้นเมืองแม่ฟ้อนให้ดูแล้วก็จานคนละร้อยละร้อย
อืม